สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็สาวนวลก็อยู่ที่ห้านเพิ่นเนาะห้านเครื่องอ่าอะไรเครื่องก่อสร้างเรือนชานเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็สิซื้อสังกะสีไปให้กับครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะเอ่อก็สิเป็นไผก็เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปสาวนวลต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสังกะสีก็จำนวนอยู่ห้าแผ่น ก็ซื้อไว้เรียบร้อยเนาะทางที่ห้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
บินตัวนี้เขาถือมาซะตอนใดก็ได้มันเถื่อบ่เจอข่อย
แม่นเขียนใหม่บิลใหม่ก็ได้ตัวที่ยังค้างหั้นเนาะ
ฟ้าไม่เหี้ย
พามาเฮียเจ็ดแผ่น
เจ็ด อ่าสังกะสีแปดฟุต ห้าแผ่น
โดย
อืม
ก็สิให้ทางรถไถเพิ่นมาเอาเนาะสิเป็นมื้อนี้ถ้าบ่เป็นมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นก็ได้เนาะ
เลย เลย
โดยโดย
ตัวนี้มันให้เขาถือมาซะ
โดยอ่าโอเค
ขอบใจ
เนาะ โดยโดย อ่าเพื่อนพี่น้องเนาะสาวนวลก็ได้ซื้อผักกระจะก็จำนวนอยู่เจ็ดแผ่นเพื่อนพี่น้องเนาะ ก็สิให้ทางครอบครัวเพิ่นมาเอาเองเนาะ โดยก็ตอนนี้ก็อยู่ที่แก้งกอกเพื่อนพี่น้องห้านนี้ก็ห้านเพิ่นบ่อนสาวนวลซื้ออ่าสังกะสีผ้ากระจาดเนาะ โดย อันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปบ้านอ่าสลิปะกล้วยเพื่อนพี่น้อง โดยก็ประมาณนี้เนาะสาวนวลก็สิได้เดินทางต่อไปอีกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ยังทางก็มาฮอดครึ่งทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะระหว่างทางก็สิซื้อสิ่งซื้อของอุปกรณ์อ่าที่เฮ็ดเรือนเนาะ ก็ให้กับครอบครัวที่เพิ่นยังขาดเคินพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยประมาณนี้อ่ะเอาก็ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ้านน้องตองพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาบอกอ่าเวียกเพิ่นแหน่นิดๆหน่อยๆเนาะ โดยสบายดีแม่สบายดี
สบายดีลูกเอ้ยวันนี้
โดยสิไปไสนี่น่ะคือแต่งตัวงามแท้ ฮะ
บ่ได้ไปใส่ว่าสิไปปงพี
สิไปปลงผี
ไปสิไปปงพี
ไปงานศพเนาะ
โดย
โดยโดยโดย เอ่อผู้ใดเสียนำบ้านนี่
อันนั้นพอน่าได้ชิกเลอะใช่ พอโมง
เสียมานี่บ่
อาโมงโดยตำซืน
โอ
สองคืน้นะวันเฮือน
โดยโดย ก็สิมาแนะนำเนาะทางน้องตองบ่อยู่เนาะ
โดย โดย
ไปเวียกเนาะ
โดย
อ่าสิมาแนะนำให้ทางแม่นี่ ไปซื้อมีกลมเนาะ
โดย
ก็แล้วแต่นะสิเอามาใช้ก็แล้วแต่ให้มาเฮ็ดรั้วคอกเฮ็ดอันเอาไว้ใส่รถจักรเด้อ
โดยโดย
อ่าเวลาไปนี่ไปหั้นเราก็สิอุ่นใจแน่เนาะ
โดยอันนี้บ่ได้อันนั้นแล้วมันไปใส่ก็ยากไปใส่ก็ยากแล้ว
อ่าแม่นๆๆโอ้ยก็
กลางคืนก็บ่ได้นอนหลายยาน
โอ้ยส่ำบ่ปีแล้วอะเนาะ
คือว่าหั้นแล้วเออ
ก็คิดว่าแหละผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่เอาจั่งซั้นซะเนาะ
เอาดีคอย แบบสั้นแล้วลูกเอ้ยแบบสั้นแล้วเฮ็ดจังซั่นแหละ
อ่า ก็บ่ไปพร้อมกัน
ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่
อืมๆๆก็มื้อนี้ก็ในพักยังบ่ได้ซื้อเด้อ
โดย
อ่าลืมลืมเบิ่ง
โดย
ลืมเบิ่งข้อมูลเพิ่น <laughs> นั้น
อ่าฮะ
ก็เลยมันหลายเวียกก็เลยอั่นบ่ได้ซื้อก็ให้ทางแม่หาไม้มาอ้อมมารั้วก่อนเนาะ
โดย โดย อันน่ะเออ
เดี๋ยวสิซื้อมาให้เด้อ
โดย อันนี้ก็บอกเลยเราว่าอืมว่าอีแม่เอ้ยเฮ็ดหัวใหม่อีกอ่ะต่อตอนนั้นอีกบ่ได้หลายวันนี้เฮาเฮ็ดต่อตัวนี้นี่อันนั้นก็เฮ็ดอันนี้ไปอันนี้ก็ตัวนั้นก็มาตัวนั้นก็แล้ว
แม่นๆ
เฮ็ดอันนี้ก็แล้ว
ก็จะต้องอ่าอ้อมรั้วก่อนแล้วแล้วจั่งปลูกเนาะปลูกใหม่อีก
โดย โดย อ้อมหัวแล้วซะก่อนยังปลูกใหม่อีก
อืมอือๆอันที่ปลูกมันปลูกหยังน่ะรื้อถิ้มเบิดแล้ว
โดย
เออ
มันปงแล้ว
เสียดายเดะเนาะ ปลูกแล้วก็รื้อถิ้ม
บ่ถ้าเฮ็ดหัวอ้อมเข้ามาฮอดฮอดก๊อกพี่ก็ได้บ่
แม่นแม่น
โดยอ้อมกอกหมด
อืม
อืม
มันจังกันไว้บ่ให้งัวมาชนมันหยังมันได้เด้
โดย ได้หมดมันเก่า
อ้อมเข้ามามันจังบ่ได้ย่างเข้าประตูนั่นได้ถนนจะสำบายเนาะ
โดย
แม่น
ประตูโดย
ก็เข้าทางนี้เด้อนี่เข้า
แม่น
โดยนี่เขา
ทางน้ำก๊อกนี่
แม่น
ทั้งนี้
อืม
เฮ็ดประตูขึ้นมาฮอดพี่เลย
โดย
ก็มื้อนี้ก็สิเอาเงินให้ไปซื้อไม้เด้อไม้กลมเนาะ
โดย
แสนหนึ่งเด้อ
โดย
เลยก็ให้แม่ทางไปชอกไปหาไม้ซะไปเฮ็ดให้มันแล้วเด้อ
โดยสิหาแล้วลูกเอ้ยขออาหารสิหาแล้วนอนกลางคืนก็บ่หลับ
โดยก็ต่างขอต่างหยังเพิ่นหั้นแหละเจ้าก็ได้เนาะไม้กลมสิบ่แพงปานใดติ
โดยอือไปขอนำเขานะ บ่แพงเนาะมากลมขอนำเบื่อน้ำน้องนั่นแหล้ว
บางเทื่อขอเพิ่นก็ได้ก็มีเนาะเออแล้วแต่เนาะแต่เราก็สิให้แสนหนึ่งเนาะ
โดย โดย โดย
เข้าไปรายงานนะเราก็ได้เข้าให้เข้านะ อันนี้ แสนหนึ่งเนาะ
โดย
อืม ไปแม่ไปชอบไปหาเรื่องไม้เนาะไม้มาตีอันนี้แน่คอกคอกนี่แหละคอก
โดย ออกรถนี่แน่
รถนี่นะรถจักรเนาะ
นั่นแหละให้เราเฮ็ด
เอาใส่ของน้ำมันเข้าบ่ได้บัดนี้เนาะสำนวน
เข้าเข้าเลยเข้าเลย
บ่
เอาเลย
ฮะ
บ่เบารถหันใดถ้าว่ามัน
โอ้แม่นแม่นเข้า
อ่ะเข้าบ่ได้
ถ้ามันกว้างหันเข้าบ่ได้เนาะ
บ่ได้
นี่มันบ่ลมนี่ฮะข่าวว่านี่บ่ลมมานี่เออ
แม่น
แม่น
บ่ลม
มาลมประตูเนาะ
บ่ลงบ่ลงประตูแล้วก็อีไปเข้าไปมันก็มันก็เข้าไปบ่ได้มันจ่อเลยสำนวน
อืม แม่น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 
อืม
ก็มองหันเออว่านี่นี่มา
เดี๋ยวก็ซื้อล็อกมาใส่นี่เนาะ
โดย
ยังพากันใช้พื้นอยู่บ่ได้ใช้ถ่านครับ
ใส่พื้น
แม่เนาะอันก็เรื่องอันนี้เนาะผ้ากระจาดตัวนี้ให้ใส่ให้เด้อแผ่นหนึ่งเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าบัดนี้ซื้อมาอยู่สี่แผ่นเนาะจำนวนสี่แผ่นแต่ว่าให้ทางแม่ไปเอาเด้อ
โดย
ไปเอานี่กับเอื้อยเขาเอื้อยวานหั้นแหละแต่ก็สามแผ่นน่ะให้มา เป็นอ่าคอกคอกนี่แหละ คอกรถเจ้าหั้นนะตีไม้นิ้วแล้วก็เอาผ้ากระจาดรอบเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิเอาเหล็กตะปูมาให้อยู่ในรถเด้อ
โดย
อ่าปูเนาะ อันนี้แม่ ตะปูเด้อตะปูหก
โดย
ตอกได้ดิเนาะ ปูหกนี่นะ
อืมโอ้ยได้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 
ตอกคอก ได้เนาะพอดีแน่นเลยใส่ไม้นิ้วเนาะ
ได้ โดย
เออ เจ้าว่าสิไปตัดเอง
ซื้อเอาให้ให้รถจนนี่แหละไปหาบ้านบ้านน้ำบาวนี่ไปขอรถน้ำลาวค่ะ
โอ้ให้เราเอามาให้
ให้เราพันน้ำมาให้อยู่ดงคนได้อยู่ดงคน
เออ บางเทื่อก็สี่ห้าสิบลังหนึ่งก็มี
เออขอน้ำลาวห้าสิบ
เด้อ เออ จักห้าสิบนี่ก็ได้แล้วลังหนึ่งค่ะ
เออได้ดอก
อืมอืม
เฮ็ดให้พรให้ลาว
โดยโดยโดยโอเคซะเนาะแม่เนาะประมาณนี้เด้อ
โดย โดย
โดยอืมเป็นได้รถรางน้องขี่ดีอยู่ติ
โดยดีอยู่
บ่ได้ขัดได้ของหยังบ่
บ่
ใช้เอกสารเด้ซะ
บ่ได้เป็นหยัง สั่งก็อยู่ในรถนั่นแหละ
ได้แล้วบ่
ถ่ายยังบ่ทันถ่ายเพิ่นเพิ่น
อ้าวรูปเก่าเด้รูปที่เฮ็ดใบสำมะโนครัวเด้ไปไส
ได้
มีบ่
โดย
ถ้ามีได้ได้เอามาเลยไปจ้ำได้ตามผู้บ้าน
ยังพ่อบ้านก็ยังลงวิ่งก็คุมือคุเวนบ่ได้อยู่ไปนำวัน้นี่ก็
โอ ยเจ้าต้องเสียสละแล้วเว้า
ไปนำวันนี่ก็ว่าไปซะก่อน
จ้ำมือเดียวจ้ำขาเดียวหนึ่งจ้ำตาเดียวซ้ำ
อันนั้นแหละว่าเออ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 พาเพิ่นว่า
โอ้ยก็บ่ได้ง่ายแหล้วซะเนาะหนังสือโลด
จะหน่อยไปจะหน่อยเออเออ
ก็ว่าถ้าว่าได้แล้วก็สิไปยื่นเขาหั้นนะ
เอาเอาเฮ้ยจะหน่อยเออเออไปเลยมื้อเช้าไปเลยมื้อเช้าไปเลย
โอ้ยจ้ำขาเดียว
อืม คอยว่าคราวเดียวเลยคอยว่าสิทุกข์แน่เออเออเออจอยมันเห็นมาเดี๋ยวแมลงอีกเข้ามานี่ลงประชอกประชุมค่ะ
อ้าวตกลงเพิ่นสิเฮ็ดให้คือบ่เฮ็ดให้
จากเพิ่นว่าแมลงพังเบิ่งแมลงว่าเช้า
จักจักเทื่อแหละไปหาเพิ่น
ซองเทื่อเลยพังเบิ่งแมลงนี่อีกแล้วว่ามันยากแล้วว่าคำบอกก็เฮ็ดให้ดอกแล้วว่า
เออ เออๆ โดยโดยโดย
บ่ยากดอกแล้วว่าก็เฮ็ดให้ดอกว่าว่านะ
อืมเพิ่นบ่ได้ยากก็เพิ่นยากเวียกก็คือว่าแหละปล่อยเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนอืม
เอ อ เออเพิ่นอยากเวียกอือปล่อยเพิ่นให้เวียกหั้นแล้ว
อืมใจเย็นก็ได้เอามารอบหน้าลูกจั่งเอาก็ได้เด้อ
หากโอ้ย โดยโดย
อ่ายันว่าซุมเจ้าอันนั้น
บ่
เราก็มาแบบว่าจักรีบไปให้เขาหั้นนะ
เอาว่า
อ่าถ้าว่าแล้วแล้วถ้ายังนี่ก็เอาไว้ซะก่อน
นอนในนี่แหละนอนอยู่นั่นก็ลูกเห็นคักอันนั้นแบหันว่าแล้วมันลึงตึกตา
ไผสิมาน่ะหมู่บ่
มัน เออ
หมู่ไผหมู่ตอง
มุยตังแหละนี่นี่แหละก็มาเลยนี่อันนี้ก็ร้านนั่นแหละร้านในบ้านนี่แหละ
โอ้
มาหาป้านี่
โดยโดยเอาโอเคซะเด้อแม่เด้อ
มักลาก็ได้โดยสบายด
ทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะก็คือเว้าแนะนำไปหั้นแหละเนาะให้เฮ็ดซะให้มันแล้วเนาะ
ี ลูกเอ้ย โดย โดยโดยเฮ็ดแล้วโดยเฮ็ดแล้วบัดนี้
โดยมามื้อหน้าก็สิซื้อในผักมาให้เนาะ
โดย
ครัวก็ยังบ่ได้อ้อมก็เลยมันลืมก็คือบังเอิญโลดนะ
เออยังบ่ได้ โอ้ยโดย
อืมมันหลายเวียกเราก็ได้
เฮ็ดอยู่ดอกนั่นแหละ
เออๆเอ้าสบายดีแม่สบายดี
อันนี้ก็พูดโดยสบายดี
โดยสบายดี
ให้อยู่ดีมีแฮงนะลูกเอ้ยความเจ็บยาได้ของใครให้มีให้มาเยอะ
โดยโดย สาธุเนาะ
โดย
โดยประมาณนี้เนาะมาพ่อแม่พี่น้องเนาะพอดีเลยสาวนวลก็บ่ได้ซื้อในผักมาพอดีมื้อนี้ก็จะสิรอทางเพิ่นครอบครัวเพิ่นไปหาไม้มาอ้อมอ่าสวนผักก่อนเนาะเก่าก็งามสมบูรณ์แบบนะทางอ่าเกิดเรื่องในครอบครัวก็เลยลูกชายเพิ่นม้างออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะงามจับดีแหละไปเป็นเอิดเติดบาด เป็นเอิดเติดเลยแล้วก็สิหาไม้มาใหม่ใส่ห้องใหม่เนาะ เฮ็ดรั้วใหม่ประกอบใหม่ ก็สิได้ปลูกอ่าปลูกผักบัดนี้เนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ พอดีเลยเพิ่นเฮ็ดรั้วแล้วก็สาวนวลก็สิได้ซื้อในผักมาให้เพิ่นมื้อนี้ก็คือว่าลืมก็บังเอิญพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไว้คราวหน้าเนาะยังหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ จะมาพัวพันอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยประมาณนี้เนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวนวลก็มาแนะนำทางครอบครัวของน้องตองเนาะ ก็คือน้องตองเพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ไปงานปลงศพเนาะ ก็เห็นแต่ทางแม่น้องตองอยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องเลยสาวนวลก็แนะนำเรื่องอ่า เรื่องไปตัดไม้เนาะมาเฮ็ดอ่าสวนรั้วพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เกิดเรื่องอ่ากับลูกชายเพิ่นเนาะที่เพิ่นรื้อม้างออกเบิดพ่อแม่พี่น้องก็เลยว่าสิให้เพิ่น อ่าเฮ็ดหาไม้มาเฮ็ดใหม่เนาะโดย ก็ มอบเงินให้เพิ่นหนึ่งแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สาวนวลก็มาแนะนำเรื่องอ่าผ้ากระจาดแหน่เนาะสาวนวลก็ซื้อไว้ที่อ่าตลาดเก้งกอกพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยแล้วก็สิให้ทางครอบครัวเพิ่นไปเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกระทางที่ดีก็สาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นยัง อ่าห่วงใยแล้วก็ยัง เป็นห่วงเป็นใยนะภายในครอบครัวเพิ่นเนาะสิเป็นอ่า เรื่องรถเนาะเพิ่นก็ซื้อให้แล้วแต่ว่า แนะนำมาทางเรื่องอ่าเฮ็ดคอกหรือว่าเอาไว้ที่อย่างดีเพื่อความปลอดภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็แนะนำทางครอบครัวเพิ่นเฮ็ดอันคอกอ้อมแล้วก็เอารถจักรเข้าไปไว้แล้วก็ล็อกกุญแจไว้เนาะเพื่อความปลอดภัยเพื่อว่าอ่าขโมย ลักงักแงะหั้นแหละเนาะประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ก็เลยอ่าแนะนำเรื่อง เอาผ้ากระจาดแน่เนาะสาวนวลก็ได้ซื้อไว้ที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องสิเป็นผ้ากระจาดสังกะสีเนาะ ก็มีอยู่สองครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวสาวนวลก็สิไปอ่าถ่าย วิวให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี